สวัสดีครับ พิกัดเชิงขั้วในคลิปนี้นะจะเป็นเนื้อหาการหาพื้นที่ในระบบพิกัดเชิงขั้ว กราฟรูปนี้นะอยู่ในระบบพิกัดเชิงขั้ว เส้นโค้งสีแดงปิดล้อมด้านนี้นะสมการก็คือ r เท่ากับ f เซตา เส้นตรงด้านนี้นะมุมคงที่ก็คือเซตาเท่ากับอัลฟา เส้นตรงด้านนี้นะมุมคงที่คือเซตาเท่ากับเบต้า พื้นที่สีฟ้ามีค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่กันในระบบพิกัดเชิงขั้ว เส้นโค้ง r เท่ากับสี่ cos เซตานะ มีกราฟเป็นรูปวงกลมรัศมีสอง จุดศูนย์กลางอยู่ที่ตรงนี้นะ ถ้ามองในแง่พิกัดฉากก็จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดสองศูนย์ ถ้ามองในแง่ของพิกัดเชิงขั้วก็จุดศูนย์กลางอยู่ที่ ระยะทางเป็นสองนะมุมเป็นศูนย์ นะถ้ารูปทรงเป็นเลขาคณิตตรงไปตรงมาแบบนี้ แนะนำให้ใช้สูตร นักเรียนม.ต้น พาย r กำลังสองเห็นไหมพื้นที่ปิดล้อม พาย r กำลังสอง งั้นพื้นที่วงกลมอันนี้ก็สี่พาย เส้นโค้งนะ r เท่ากับสองบวกสอง cos เซตา จากตรงนี้นะเคลื่อนที่มานี่ r เท่ากับสองบวกสอง cos เซตา ปิดล้อมด้วยเส้นตรงเส้นนี้นะปิดล้อมด้วยเส้นตรงเส้นนี้ถามว่าพื้นที่ตัวเนี้ย มีค่าเท่าไหร่ เราไม่มีสูตรเลขาคณิตให้อ้างใช้งานนะเดี๋ยวเราจะหาพื้นที่กันโดยใช้ความรู้ในเรื่องของพิกัดเชิงขั้ว บริเวณปิดล้อมในระบบพิกัดเชิงขั้วนะให้มองว่าเส้นโค้งสีแดง r เท่ากับ f เซตาเนี่ยสูตรขณะนี้คือสองบวกสอง cos เซตา ขอบด้านนี้เนี่ยสมการเส้นตรงคือเซตาเท่ากับศูนย์ ขอบด้านนี้เป็นเส้นตรงสมการก็คือเซตาเท่ากับพายส่วนสอง พื้นที่สีฟ้ามีค่าเท่าไหร่นะ ภาษาที่ใช้กันในหนังสือนะก็บอกว่าการหาพื้นที่บริเวณปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง r เท่ากับสองบวกสอง cos เซตานะ แล้วก็ r อยู่ในมุมอยู่ในช่วงศูนย์ถึงพายส่วนสอง นะ หรืออาจจะพูดให้ชัดเจนขึ้นนะ บริเวณปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง r เท่ากับ f เซตา f เซตามีสูตรเป็นสองบวกสอง cos เซตานะ ในช่วงนะ ศูนย์ ถึงพายส่วนสองนะ เน้นอีกนะปิดล้อมด้วยเส้นตรงขอบด้านนี้เซตาเท่ากับศูนย์ขอบด้านนี้เซตาเท่ากับพายส่วนสอง เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ตัวนี้กัน นะการหาสูตรพื้นที่นะก็เริ่มต้นด้วยนะกรณีใดๆเลยนะ r เท่ากับ f เซตานะมองอย่างง่ายก่อนก็ r มีค่าเป็นบวกนะ ขอบด้านนี้เส้นตรงมุมคงที่อัลฟา ขอบด้านนี้เส้นตรงมุมคงที่เบต้ามันก็ปิดล้อมด้วยเส้นนะสามเส้นมีสูตรเป็นเซตาเท่ากับอัลฟา r เท่ากับ f เซตาเซตาเท่ากับเบต้าพื้นที่ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ สองจุดสี่ การหาพื้นที่ของบริเวณในระบบพิกัดเชิงขั้วนะตัวเลขตัวนี้นะตั้งใจให้เห็นว่ามาจากหนังสือแคนคูลัส นะแคนคูลัสสามแคนคูลัสสองนะ แต่ละมหาวิทยาลัยนะอาจจะอยู่แคนคูลัสอะไรก็ ไปดูในหนังสือแต่ว่าเนื้อหาพิกัดเชิงขั้วเป็นเนื้อหาสำคัญในวิชาแคนคูลัส ให้ R เป็นบริเวณปิดล้อมนะด้วยฟังก์ชันที่ต่อเนื่อง R เท่ากับ f เซตานะบริเวณสีฟ้าเนี่ยนะ ขอบด้านนี้ปิดล้อมด้วยเส้นตรงนะเซตาเท่ากับอัลฟา ขอบด้านนี้ปิดล้อมด้วยเส้นตรงเซตาเท่ากับเบต้านะ แนวคิดคล้ายๆกับการหาลิมิตของผลบวกรีมันนะอินทิเกรตโดยใช้ลิมิตผลบวกรีมัน นะผลแบ่งกั้นก็หมายถึงว่า แบ่งอัลฟาเบต้าช่วงย่อยของมุมเนี้ยออกเป็น n ส่วนนะอย่างง่ายก็ n ส่วนเท่าๆกันนะ เริ่มต้นเซตาศูนย์ให้เป็นอัลฟาตัวนี้นะ ถัดไปเซตา n เป็นเบต้าเนี่ยแล้วก็เซตาหนึ่งมีเส้นตรงเส้นหนึ่งเซตาสองก็มุมคงที่เส้นตรงอีกเส้นหนึ่งนะ แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะ คล้ายๆ sector นะแต่เนื่องจากตัวนี้มันไม่ใช่รัศมีวงกลมแท้ๆไม่ใช่ส่วนของวงกลมแท้ๆมันก็คล้าย sector นะชิ้นนี้ sector ชิ้นนี้ sector ชิ้นนี้บวกทบกัน สำหรับ i ในช่วงหนึ่งถึง n นะให้ ri คือบริเวณนะที่ปิดล้อมด้วยขอบด้านนี้มุมคงที่คือเซตา i ลบหนึ่งขอบด้านนี้ปิดล้อมด้วยมุมคงที่คือเซตาเท่ากับเซตา i นะ แล้วก็ขอบด้านนี้นะ r เท่ากับ f เซตา pi ลบหนึ่งจุดด้านนี้นะจุดบนเส้นโค้งสีแดงนะ pi เฉยๆจุดบนเส้นโค้งสีแดงพิกัดของมันก็เป็นนะมุมคือเซตา i ลบหนึ่งค่าฟังก์ชันระยะทางก็ f เซตา i ลบหนึ่งจุดด้านนี้ มุมเป็นเซตา i ระยะทางก็ f เซตา i นะ ส่วนนี้เป็นเส้นโค้งนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นนะส่วนของเส้นส่วนของวงกลมนะเป็นแค่ส่วนโค้งเฉยๆฟังก์ชันต่อเนื่องนะมันก็มีเซตา i star ในช่วงนี้นะ เป็นตัวแทนของมุมในช่วงเซตา i ลบหนึ่งถึงเซตา i พิกัดจุดนี้นะเนื่องจากมุมมันเป็นเซตา i star ระยะทางก็เป็น fi star นะ อันนี้คือพื้นที่ชิ้นย่อยนะ อาร์ ไอ ระยะทางจากจุด O มาถึง พี ไอ นะ เขียนวงกลมรัศมีนะ โอ พี ไอ star นะ รูปตรงนี้นะไม่ค่อยสวยนักนะแต่ว่ามองว่านี่คือเส้นรัศมีนะส่วนโค้งนี่คือส่วนโค้งของวงกลมรัศมี เอฟ ไอ star นะ ตัดที่จุดนี้นะตัดที่จุดนี้ก็เซตา i F เซตา i star เพราะว่าเป็นส่วนโค้งที่มาจาก วงกลมเดียวกันวงกลมที่มีรัศมี โอ พี ไอ star นะ ตัดที่ขอบด้านนี้นะพิกัดก็เป็นมุมคือเซตา i ลบหนึ่ง F เซตา i star นะจะเห็นว่าตัวนี้นะคือ F เซตา i star นี่ก็ F เซตา i star ตัวนี้ก็ F เซตา i star ก็คือมันอยู่บนส่วนโค้งของวงกลมรัศมี โอ พี ไอ star เนี่ย พื้นที่ sector เนี่ยตอนนี้เราก็มองว่า O คิว ไอ ลบหนึ่งถึง คิว ไอ คือ พื้นที่ sector ของวงกลมเนี่ยทบทวนสูตร นักเรียนม.ต้นกันนิดนึง นะสูตรเลขาคณิตนักเรียนม.ต้น วงกลมรัศมี K มุมรอบจุดเป็นสองพายพื้นที่ก็พาย K กำลังสอง หนึ่งเรเดียนก็เอาสองพายย้ายมาหารนะ ถ้ามุมเป็นเซตา i ลบด้วยเซตา i ลบหนึ่งนี่ไงแขนของมุมเซตา i ลบหนึ่งนี่เซตา i นะ พื้นที่เท่าไหร่ก็เอามุมเข้ามาคูณนะก็แปลว่า พื้นที่ sector มีค่าเท่ากับรัศมีกำลังสองส่วนสอง นะผลต่างของมุมเซตา i ลบเซตา i ลบหนึ่งนะ อ่ะมาอ่านทฤษฎีกันสักบรรทัดต่อบรรทัดนะ ให้วงกลมรัศมี โอ พี ไอ star นี่มาแล้วนะ ตัดเส้นตรงเซตา i star ที่จุด คิว ไอ ลบหนึ่ง ตัดเส้นตรงนะ เซตาเท่ากับเซตา i ที่จุด คิว ไอ เพราะฉะนั้นนะพิกัดของ คิว ไอ ลบหนึ่งก็คือ มุมเซตา i ลบหนึ่งเพราะอยู่บนแขนของมุมอันนี้ นะระยะทางก็เป็นรัศมีของวงกลมนะ F เซตา i star ทำนองเดียวกันนะ คิว ไอ ก็พิกัดตัวนี้มุมเป็นเซตา i แต่นี้เป็นระยะทาง โอ พี ไอ star นะ พื้นที่นะที่เราอยากได้คือ อาร์ ไอ ประมาณค่าด้วยพื้นที่ sector สูตรนักเรียนม.ต้นนะอ้างสูตรนักเรียนม.ต้นแล้วนะ รัศมีกำลังสอง หารด้วยสองผลต่างของมุมนะพื้นที่ sector ตัวนี้นะเรียนกันมาตั้งแต่นักเรียนม.ต้น เพราะพื้นที่ อาร์ ไอ นะประมาณค่าได้ด้วยนะหนึ่งส่วนสองรัศมีกำลังสองเซตา i ลบด้วยเซตา i ลบหนึ่งเนี่ย มีทั้งหมด n ชิ้นจากบวกทบกันนะ เนื่องจากนะ f เซตาเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเพราะฉะนั้นอินทิกรัลหาค่าได้นะลิมิตของผลบวกรีมันก็เลยมีค่าเป็น อินทิเกรตจากอัลฟาถึงเบต้าหนึ่งส่วนสองตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น r กำลังสอง นะผลต่างของมุมก็เป็น d เซตา นะเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ต้องการนะ หนึ่งส่วนสองอินทิเกรตจากอัลฟาถึงเบต้า r กำลังสอง d เซตา ก็มาเน้นสูตรคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะ มีเส้นโค้งในระบบพิกัดเชิงขั้ว r เท่ากับ f เซตา ขอบด้านนี้ปิดล้อมด้วยมุมเซตาเท่ากับอัลฟา ขอบด้านนี้ปิดล้อมด้วยมุมเซตาเท่ากับเบตา สูตรพื้นที่สีฟ้าคือ หนึ่งส่วนสองอินทิเกรตจากอัลฟาถึงเบต้า r กำลังสองนะ r กำลังสอง d เซตา ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาพื้นที่บริเวณที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนะ r เท่ากับสองบวกสอง cos เซตา มุมในช่วงศูนย์ ถึงพายส่วนสองพื้นที่สีฟ้าอันนี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตัวนี้ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะ L อินทิเกรตจากอัลฟาถึงเบต้า r กำลังสอง d เซตา ขอบด้านนี้มุมเป็นศูนย์ขอบด้านนี้มุมเป็นพายส่วนสอง r คือสองบวกสอง cos เซตาทั้งหมดยกกำลังสอง ตัวนี้ก็ต้องทบทวนความรู้แคลคูลัสหนึ่งนะอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณ จะเจอพจน์ของ cos กำลังสองก็ ลดทอนเป็นมุมครึ่งนะ อันนี้ก็ พิมพ์คำตอบไว้ให้แล้วนะทบทวนแล้วอินทิเกรตกันด้วยนะ พออินทิเกรตเสร็จแล้วก็มาแทนค่าด้วยศูนย์แทนค่าด้วยพายส่วนสองนะ แทนค่าแล้วได้สามพายส่วนสองบวกสี่ เพราะฉะนั้นพื้นที่สีฟ้าอันนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ นะสามพายส่วนสองบวกสี่เห็นไหมเราหาพื้นที่ปิดล้อมในระบบพิกัดเชิงขั้วได้ละ จงหาพื้นที่ของบริเวณที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง นะอันนี้ก็ Cardioid นะสองบวกสองไซน์เซตา บนช่วงศูนย์ถึงสองพายนะ การหาลิมิตของการอินทิเกรตเป็นเรื่องสำคัญนะถ้าต้องการหาพื้นที่ก็ต้องหามุมเริ่มต้นมุมสิ้นสุดให้ได้นะ หรือไม่ก็แบ่งเป็นชิ้นๆตามความเข้าใจนะสำหรับข้อนี้นะจะใช้อินทิเกรตช่วงเดียวนะในการเขียนกราฟเรื่องนี้เนี่ยนะเคยอธิบายไว้แล้วว่ามุมเป็นศูนย์มาออกจากจุดนี้ นะเนื่องจากนะ r มันเป็นบวกนะมาด้านนี้แล้วนะ วนมาด้านนี้ นะ มาด้านนี้ผ่านจุดขั้วก็แปลว่ามุมออกจากศูนย์มาที่นี่พายส่วนสอง วนมาที่นี่พาย วนมาที่นี่สามพายส่วนสอง วนมาตรงนี้ สองพายนะเพราะมุมเริ่มต้นศูนย์มุมสิ้นสุดคือสองพาย พื้นที่สีม่วงจึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสองอินทิเกรตจากอัลฟาถึงเบต้า r กำลังสอง d เซตา r คือสองบวกสองไซน์เซตา มุมเริ่มต้นศูนย์มุมสิ้นสุดสองพาย อินทิเกรตตัวนี้นะก็จะเจอพจน์ของไซน์กำลังสองนะก็เปลี่ยนเป็น นะไซน์กำลังหนึ่งนะ เทคนิคอินทิเกรตมาจากแคลคูลัสหนึ่งนะ พออินทิเกรตเสร็จแล้วก็แทนค่าศูนย์แทนค่าสองพาย นะพื้นที่สีม่วงมีค่าเท่ากับหกพาย เพราะเวลาจะอินทิเกรตหาพื้นที่ปิดล้อมสูตรให้มาแล้ว นะมุมเริ่มต้นนะ เห็นช่วงแบบนี้เนี่ยนะเวลาอินทิเกรตจริงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะตัวอย่างที่สองก็ยังเน้นยังไม่ยากนักเห็นมุมเริ่มต้นมุมสิ้นสุดชัดเจน การหาพื้นที่บริเวณปิดล้อมนะด้วยเส้นโค้ง r เท่ากับ สองบวกสองไซน์เซตา ตัวนี้สองตัวนี้สี่นะมีลูปแล้วล่ะนะและแกน y นะแล้วก็เน้นอีกเฉพาะบริเวณที่แลเงา สีเหลืองตัวนี้นะไม่ได้ถามทั้งรูปอะถามบางส่วนนะสูตรเส้นโค้งให้มาแล้วนะเหลือแต่ว่า พื้นที่สีเหลืองเนี่ย มุมเริ่มต้น มุมสิ้นสุด นะ เลือกเป็นอะไร การเขียนกราฟนะได้อธิบายในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะว่า สิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นน่ะนะมันมีจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดของมันอย่างกราฟรูปนี้ นะถ้าเราจะพอตกราฟมุมเป็นศูนย์ r เป็นสองออกจากนี่ วนมาตำแหน่งนี้ พายส่วนสองนะ ระยะทางก็เป็นหก พอมาถึงตำแหน่งนี้มุมเป็นพาย ระยะทางก็เป็นสอง วนมาที่นี่ผ่านจุดขั้วครั้งแรกนี่แตะแล้วล่ะผ่านจุดขั้วครั้งแรกนี้เนี่ยต้องระมัดระวังว่ามุมเป็นเท่าไหร่นะ เราก็ต้องแก้สมการแล้วนะว่า ผ่านจุดขั้วครั้งแรกสองบวกสี่ไซน์เซตาเท่ากับศูนย์ นะมุมเป็น เจ็ดพายส่วนหก แตะจุดขั้วแล้วนะแล้วก็เคลื่อนที่เข้ามาเข้ามามาถึงตรงนี้แตะแกน y อีกครั้งหนึ่ง มุมเป็นสามพายส่วนสอง เพราะฉะนั้นบริเวณปิดล้อมสีเหลืองที่เราต้องการตัวนี้นะมุมเริ่มต้นคือเจ็ดพายส่วนหก สิ้นสุดคือสามพายส่วนสองเพราะฉะนั้นพื้นฐานการมองมุมเนี่ยนะ เริ่มต้นเจ็ดพายส่วนหก นะแขนของมุมที่ปิดด้านนี้สามพายส่วนสอง เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ต้องการนะก็ หนึ่งส่วนสองอินทิเกรตจากอัลฟาถึงเบต้านะ r กำลังสอง d เซตา มุมเริ่มต้นเจ็ดพายส่วนหก มุมสิ้นสุดสามพายส่วนสอง แทนค่าตัว r แล้วนะ เทคนิคอินทิเกรตตัวนี้ก็อินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณไซน์กำลังสอง นะอินทิเกรตเสร็จแล้วก็มาแทนค่านะมุมเริ่มต้นเจ็ดพายส่วนหกมุมสิ้นสุดสามพายส่วนสอง เพราะพื้นที่นะที่ต้องการเนี่ยนะส่วนที่แรงเงาก็มีค่าเท่ากับ สองพายลบ สามรูทสาม ตัวอย่างที่สี่ ให้หาพื้นที่บริเวณปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง นะสี่ cos สองเซตารูปกลีบกุหลาบ ไม่ได้บอกช่วงของมุมมานะเราก็ดูว่าปิดล้อมใช้มุมเท่าไหร่ ใช้มุมศูนย์ถึงสองพายนะ แต่แนะนำให้ใช้หลักสมมาตรนะ กราฟรูปนี้สมมาตรกับแกน x สมมาตรแกน y สมมาตรกับจุดกำเนิด ถ้าใช้ภาษาของพิกัดเชิงขั้วก็ สมมาตรแกนเชิงขั้ว สมมาตรเส้นตรงเซตาเท่ากับพายส่วนสองสมมาตรกับจุดขั้วนะ ก็แปลว่ามันสามารถแบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน คิดเฉพาะบริเวณตรงนี้ก็พอ ตรง pointer วางตัวนี้นะ ก็ดูว่าบริเวณนี้มุมเริ่มต้นมุมสิ้นสุดคืออะไร นะก็ใช้หลัก การวาดกราฟนะมุมเป็นศูนย์ ระยะทางเป็นสี่จุดเริ่มต้นนะ วนขึ้นมาเรื่อยๆนะแตะตรงนี้ก็ตอนที่ r เป็นศูนย์นะ r เป็นศูนย์เกิดตอนที่มุมเป็นพายส่วนสี่ พายส่วนสี่ คูณ สองเป็นพายส่วนสอง cos พายส่วนสองเป็นศูนย์ก็แปลว่าส่วนที่แรงเงาสีเหลืองตัวเนี้ย มุมเริ่มต้นศูนย์มุมสิ้นสุดคือพายส่วนสี่ พื้นที่หนึ่งชิ้นเดียวนะ เสร็จแล้วค่อยคูณด้วยแปดพื้นที่ชิ้นเนี้ยนี่ อินทิเกรตนะอัลฟาถึงเบต้า r กำลังสอง d เซตาอย่าลืมหนึ่งส่วนสองนะ มุมเริ่มต้นศูนย์องศานะศูนย์เรเดียน มุมสิ้นสุดพายส่วนสี่ เทคนิคอินทิเกรตก็ cos กำลังสองนะ ไปทบทวนแล้วก็นี่คือเฉลยนะ อินทิเกรตเสร็จแล้วก็แทนค่ามุมเริ่มต้นศูนย์มุมสิ้นสุดพายส่วนสี่ เราใช้หลักสมมาตรมาช่วยคิดแค่ชิ้นเดียวเพราะพื้นที่ปิดล้อมนะสี่กลีบกุหลาบเนี้ย แปดพาย นะเพราะการหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยรูปนั้นนะนำความรู้เรื่องสมมาตรมาช่วยงานก็จะง่ายขึ้นนะ เป็นเนื้อหาในคลิปนี้นะพื้นที่ ในระบบพิกัดเชิงขั้วนะ ในคลิปต่อไป การหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งนะ เส้นสีแดงรูปกลีบกุหลาบเส้นสีน้ำเงินรูปวงกลมนะ ระหว่างเส้นโค้งเห็นไหมพื้นที่สีชมพู มีค่าเท่าไหร่ นะ พื้นที่สีเหลืองมีค่าเท่าไหร่ เราจะเรียนกันในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้นะเนื้อหาเอาเท่านี้ สวัสดีครับ